ไปดิ
เฮ้ยปล่อยบอกให้ปล่อยปืน
ว้าว
ปล่อย
โอ้ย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 พอง
แม่งติดลมแล้ว
โอ้ยพองพองโอ้ยพอง
ไม่เอาแม่บอกให้หยุด
เฮ้ย
นาตยา ยอมมาตัดเชือกจนขาด
โอ้ยใคร
ท่านผู้ชมที่เรา
เป็นยังไง
โอ้
ผัวกับเมียไม่ได้เจอกันสิบกว่าปี
ขอบใจ
พ่อ
เมื่อได้เจอเจออะไรจะเกิดขึ้น
พ่อเมือง
เอาแล้ว
นาตยา
พ่อเมือง
นาตยา
ท่านผู้ชมครับ ผัวเมียห่างหายกันไปเป็นเวลายี่สิบกว่าปีไม่ได้เจอกัน
ป๋าจ๋า แม่คิดถึงป๋าจังเลย
นาตยา
เขากลับมาเจออีกครั้งเขาสวมกอดด้วยความรักด้วยความเป็นห่วงและแล้วนาตยาก็เอ่ยถามรามินทร์ขึ้นว่า
คิดถึงป๋า ป๋าเป็นไงบ้าง
ว่า
แม่ผันบางพีเป็นใคร
ว่า
รามินทร์เลยตอบว่าเป็นแม่ที่เพิ่งเข้ามาอุปถัมภ์
อุ้ย เหมือนไม่ผันมึงสรรหาชื่อมาจริง
มีแม่ผันมาอีกแล้วเหรอ
ครับเดี๋ยวไปเรียกตรงตัวไม่ได้เดี๋ยวเขาฟ้องเอา
เออเดี๋ยวโพสเฟซอีก
แม่ผันแม่ผันบางพี
เป็นยังไง
เดี๋ยว
แหมไปไม่ถูกใช่ไหม
กำลังนึกอยู่แม่ผันอยู่ไหนวะ
พ่อเมือง
เดี๋ยว
ขอบคุณแม่หมีอยู่มินด้วย
โมย ไหนมึงนี่ขยัน
พ่อเมืองเป็นไงเนี่ยไม่ได้เจอ
แม่อะไรนะ
แม่หมี
ดูสิเห็นแม่หมีไหม
แม่เห็นหมี ไม่เห็นแม่หมีเลย
เห็นแม่หมีไหมเขามาดูหรือ
แม่
ไม่มาไม่มา
เปล่า
ไม่มาแม่หมีเห็นหมีแม่หมีไม่มา แม่หมี
ลูกไอ้โลกอะไร
จ้ะ
มันจะฆ่าหมี มันจะฆ่าพี่
เดี๋ยว
จัดการมันก่อน
พ่อเมือง
ฮะ
ลูกอีโลกอะไร
ใช่
ก็ใช่นะสิมันเป็นลูกศัตรู รามินทรน่ะเป็นถึงนักรบเก่า
เดี๋ยวก่อนมึง
จะไม่ยอมแพ้ให้เด็กเมื่อวานซืนได้ยังไง เข้าไปสั่งสอนให้มันรู้ว่ารามินทรน่ะมีฝีมือมากแค่ไหน
ตอนนี้ขอพักก่อน
เดี๋ยวถ้าหากว่าเอาชนะมันได้นะ แล้วไม่ได้เจอกันตั้งสิบกว่าปีแล้วแม่เอ้ย เดี๋ยวคืนนี้นะ ป้าเอาไปเลย
โอ้โห
นี่ ให้แค่นี้ทำเป็นดีใจ วันนั้นมันขี่มอไซค์ออกไปหน้าวัดบางพีได้ตั้งนี่นี่
อะไรฮะ
ห้าร้อย
อ๋อ
แม่หมีเขาให้แต่วันนี้แม่หมีไม่มา
ขอบคุณแม่หมีครับ
ไม่มาไม่มา
ไป เข้าไปสั่งสอนให้มันดู
มา
เดี๋ยวมึงน่ะตัวดีเลยเดี๋ยวเถอะ
อะไรเนี่ย
มา เอาไว้แกฮะ เฮ้ย โอ้ย โห
ฟิตหน่อย
เฮ้ย มีโล่เว้ย
ให้มันมีแรงหน่อย
เฮ้ย มึงถีบหนักๆหน่อย มึงถีบเบาไป เฮ้ย โอ้ย โอ้โหติดเปียก
หัวหน้า ช่วยถีบผมทีเนี่ย
ไปไป
โอ้ย ปาด ของใคร
เปียกด้วย
ต้องปาด
มานี่ ไม่ได้เรื่องเดี๋ยวจัดการเองแกไปสั่งสอนไม่จำใช่ไหม
นัตยา ระวังนัตยา
อ้า
โอ้ย
ว
ไม่หนี